ไอเชียคนน่ารักเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่งตัวตัว เอเลี่ยนได้ไหมครับผู้หญิงกับผู้ชายนะ ซึ่งก็น่ารักดีนะพี่ครับ <coughs> โอเค ก็ เอาล่ะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็อาจจะรู้ แล้วได้ว่าผมจะแจกเป็นสิทธิขั้นสูงนะผมในราคา 1,000 เพชรนะผมนะ ใครอยากได้นะผมทำแบบเดิมเลยผม หนึ่งกดติดตามกดไลค์นะผม แล้วกด กระดิ่งนะผม สองคือ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้นะผมว่า ทำไมถึงอยากได้ แบบ อยากได้ใส่ไปอวดแฟนใส่คู่แฟนอย่างเงี้ย หรือว่าใส่ไปขิงใส่อะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่า ไม่มีแบบ เติมไม่ได้เพราะไม่ให้เติมหรือไม่มีตังค์ประมาณนี้นะ ก็ สิทธิ์ลุ้น หนึ่งท่านนะท่านผู้ชมครับก็ผมก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่ก็อยากให้แบบ ก็ลุ้นๆกันนะด้วยครับแบบลุ้นสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะช่องผมทุยช่องผมเป็นคนแบบ ทุย ตัดออกกันเนี่ย <laughs> ก็แบบช่องผมเป็นแบบ คอนเทนต์แบบแจกรางวัลนะท่านผู้ชมครับนะ ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมแค่กดติดตามแล้วก็ ทิ้ง UID ไว้นะท่านผู้ชมครับ UID ไว้แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะเผื่อคลิปหน้าผมจะแจกแบบเยอะกว่าเดิมนะรางวัลนะ ถ้ามีตังค์นะผมนะ อนาคตอาจไม่รู้นะอาจจะแบบแจกเป็น10เป็น50ประมาณเนี้ย <laughs> นะ ครั้งหน้าเลยถ้ามีตังค์ผมแจกแน่นอนนะท่านผู้ชมครับ โอเคคลิปนี้เราจะแจกเป็น ตัวไอต้า UFO นี่นะผม ติดขั้นสูงนะท่านผู้ชมครับ สำหรับ นี่ผม มันจะได้50ขั้นนะผมนะ มันได้อันนี้ใช่ปะ อันเนี้ย เป็นบอร์ดนะ โคตรเท่เลยนะผมบอร์ด อวกาศ แล้วก็ น่าจะได้เป็นตัวผมไม่รู้ว่าได้เป็นตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายนะเพราะว่า50ขั้นมันไม่ถึง100ขั้นเนี่ยถ้า100ขั้นมันได้เป็นตัวผู้ชายใช่ปะส่วนมากนะช่วยชมครับ ไม่ใช่ ใส่โคตรน่ารักเลยนะถ้าใครอยากได้นะพี่ครับหนึ่งสิทธิ์นะพี่ครับสำหรับ สิทธิ์ขั้นสูง แจกฟรีๆไปเลยนะผมถือว่าลุ้นๆกันนะใครจะเป็นผู้โชคดีนะ <laughs> อาจจะเป็นท่านผู้ชม บางคนก็ได้นะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ท่านนะถ้าไม่ใช่ท่านก็คลิปหน้าก็รอต่อไปนะอาจจะเป็นท่านนะเพราะว่าถ้า แจกหนึ่ง <laughs> แจกหนึ่งสิทธิ์นะก็แบบ ถ้าเป็น50 100ก็ ครั้งหน้าค่อยถ้ามีถ้าผมมีนะโอเค ไหนเรามาลองดูดิ สำหรับใครที่คอมเมนต์โดนๆผมก็จะให้นะพี่ครับ โคตรน่ารักเลยวะ ดูใหม่ดิ ชีสมันน่าจะแจกเป็นตัวผู้หญิงก่อนปะ ไม่ใช่เลยเพราะว่าตัวผู้ชายเขาจะเอาไว้ตรงที่ประมาณ100ขั้น ประมาณเนี้ย ก็เท่นะ ผมว่าเท่น่ารัก โอเคไหนไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง เฟต้าโอ้ยอันนี้นิว ยีโทเท่เลยตัวผู้หญิงอ่ะท่านผู้ชมอ่ะ เชด วันที่ไหนวะเนี่ย อ๋อกิจกรรม เช็คอินป่ะเช็คอินแล้วได้รับป่ะ เฉยไม่บอกด้วยวะ นะ รับไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ปะ ก็ไม่ใช่ปะ เย็ดกระต่ายไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้วินวันวินสีสีอะไรเนี่ย ไอ้ต่างประเทศอ่ะเย็ด กวางเรนเดียร์ก็น่ารักเลย เว้ย แต่ไม่มีตังค์เติม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ระยะกิจกรรมนะผมนะน่าจะเป็น เดือนมกราทั้งเดือนเลยนะผมนะผมจะแจก แจกประมาณวันที่ประมาณท้ายๆสิ้นเดือนนะพี่ครับก็อดใจรอกันนะผมนะ ถ้าใครได้ก็ อย่าลืม อย่าลืมกันด้วยล่ะไม่ใช่แบบแจกปุ๊บแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ย กูได้แล้วลืม ได้แล้วก็มารับอีกก็ได้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับขออนุญาตรับของก่อนนะ รับของเปี๊ยบ เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยังไงวะเนี่ยละครผู้หญิงโคตรเท่เลยตัวผู้ชายยิ่งเท่ดูทรงผมดิ อันนี้คือรับฟรีใช่ไหมวันที่1พรุ่งนี้นะ ปีใหม่ละ ปีใหม่ก็โสดต่อไป <laughs> และไอ้พวกคนโสด โอ้ยแต่คู่หูนี่แบบ เท่เลยนะ โอเคมีอะไรมาใหม่วะ เชดหัวเป็นไฟเลยเว้ยหัวร้อน <laughs> หัวร้อนหัวลุกเป็นไฟเลยวะเกียร์ดับคาตานะไอ้ทัด ที่499ถูกอยู่นะเนี่ยแต่ไม่มีตังค์ประเด็น <laughs> โอเคแล้วอยู่กับถือว่ามาเยอะอยู่นะ เชดปืนประดุกนี้ก็มาวะ EVO M10141 เชดคนมีไฟ skin นี้น่ารีวิวอะแต่ไม่มีตังค์เอาไปก่อน เชดเดมอนโรยัล สาวน้อยเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้ผมนะ เชดคนมีไฟ ก็ได้ใช่ครับก็ทำตามแบบเดิมนะเชียงครับแล้วกิจกรรมก็ ทั้งเดือนของเดือนมกราเลยผมก็ สวัสดี ปีใหม่ด้วยนะผมนะถ้าใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวอะไรก็อย่าลืมป้องกันตัวด้วยนะผมครับ ก็นะท่านผู้ชมครับ โอเคคลิปนี้ ลาไปก่อน คลิปหน้าเป็นไรก็บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ จุ๊บ ใครเชิญมาวันเนี้ย